สวัสดีครับ FC แฟนคลับบ่าวชนคนเขมราฐนะครับมื้อนี้บ่าวชนจะพาพี่น้องไปที่ อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เพราะว่าวันนี้วันที่ 25 กันยายน 2566 นะครับ จะเป็นงานแรกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ในฤดูกาลนี้ที่จะได้ ทำการแสดงอย่างเป็นทางการบอกง่ายๆคือของจริงแหละครับบ่ได้แม่น พิธีเปิดหรือว่าบ่ได้เป็นการซ้อมที่ผ่านมาแล้วเนาะ งานนี้คืองานจริงนะครับ เพราะว่าบาดนี้ก็จะเป็นงานแข่งขันเรือยาวนะครับ ที่อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นจัด แล้วก็ <coughs> วงใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปที่ งานแข่งเรือยาว ในครั้งนี้นะครับเนาะ ผมได้ยินว่านะครับในงานนี้ ได้ยินมาว่า ในไลฟ์หรือในคลิปนี่แหละได้ยินบอสโจเพิ่นเว้ามาว่าเป็นงานฟรีหรือผมอาจจะฟังผิดนะครับ แต่ว่าผมไปเบิ่งในไลฟ์สดอีกท่านหนึ่งมื้อเช้านี้ เพิ่นก็บอกว่าก็มีคนบอกว่า งานนี้ฟรีครับ งานนี้ไม่ฟรีนะครับเก็บ100ผมก็บ่แน่ใจว่าตัวใดข่าวจริงหรือข่าว บ่จริงนะครับ ระหว่างฟรีกับ100นี่นะครับเนาะ ในงาน ในการเก็บบัตรนี่นะครับ ตรงนี้ก็ FC แฟนคลับนะครับผมอยากให้พี่น้องได้ไปรับชม วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ การเปิดเวทีครั้งแรกนะครับบ่ว่าสิเป็นระบบแสงสีเสียงนะครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้เสี่ยนนท์กับบอสโจเพิ่นก็ได้ test ระบบแล้วก็ให้ลูกน้อง test จน ลงโตทุกอย่างแล้วนะครับแล้วบาดนี้ก็ <coughs> การ มาที่ อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นี่จะเป็นงานแรกในการเปิดตัว วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อย่างเป็นทางการตัวนี้คือ ของจริงงานจริงนะครับ จะผิดพลาดหลายบ่ได้นะครับ ต้อง บอกง่ายๆก็คือว่า นะครับดีแล้วที่ว่ามันเกิดปัญหาขึ้นในช่วงวันเปิดฤดูกาลแต่ก็เสียอยู่ตรงนึงเสียตรงที่ว่าFC แฟนคลับเพิ่นก็ เสียความรู้สึกแน่เนาะตรงนี้ก็ เพิ่นก็ได้ออกมาขอโทษแล้วเนาะพี่น้อง ก็ถือว่า เป็นความรับผิดชอบ ที่น่าชื่นชมของเสี่ยนนท์นะครับเพิ่นก็ได้บอกว่า ผมขอรับผิดชอบไปแต่เพียงผู้เดียวนะครับ มื้อนี้ <coughs> นะครับ เป็นงานแรกก็จริงในวงในฤดูกาล 2566 ถึง 2567 นะครับ ระบาดนี้ก็จะเป็นการ test ไอ้การ ถ้าสมมุติว่าระบบเสียง ระบบสี ระบบเสียง บอกง่ายๆคือระบบ ทุกอย่างบ่มีปัญหานะครับ FC แฟนคลับพี่น้องสิได้รับชม การแสดงที่เต็มรูปแบบของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่บ่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทย มื้อนี้จะเป็นมื้อแรกแล้วก็ถ้า FC แฟนคลับนะครับ อยู่ใกล้กาฬสินธุ์หรือว่าอยากไปเมืองบุญแข่งเรือยาวอยากไป แข่งเรือยาวแล้วบ่อยากกลับบ้านก็ดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงดูน้องอุ๋งอิ๋งดูบอสโจแล้วก็ชาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับโดยที่ บางข่าวก็บอกว่าเก็บบัตร100บางข่าวก็บอกว่าบ่เก็บบัตรเนาะตรงนี้ก็ บ่รู้ว่าข่าวไหนจริงหรือไม่จริงตรงนี้ก็ถ้าเช็คเอาเด้อพี่น้องแต่ก่อน อื่นบ่าวชลสิเว้าต่อไปก็คือเรื่องของ มื้อคืนนี่นะครับเนาะวันที่24กันยายน 2566นะครับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจก็ได้ไปเป็นแขกรับเชิญนะครับเปิดวง หมอลำใจเกินร้อยนะครับของบอยศิริชัยแล้วก็ ซอแอนเพิ่นเนาะครับเนาะใน ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับเมื่อคืนนี้ก็ไป เป็นแขกรับเชิญก็ถือว่าซอยกันนะครับมาเมื่อวันที่23บอยศิริชัยแล้วก็ ซอแอนเพิ่นก็ได้ มาเปิดวงมาเป็นแขกรับเชิญเปิดวงกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็ถือว่าแลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับเนาะอีกอย่างหนึ่งก็คือน้องได้มาเปิด มาขึ้นเวทีกับ วงหมอลำใจเกินร้อยก็ถือว่าเป็นการหาประสบการณ์นะครับเพราะว่าได้ท่านได้ขึ้นเวทีอื่นดูๆนี่ สิเฮ็ดให้น้อง เรียนรู้ได้เร็วขึ้นในเรื่องของการ ร้องรำและการแสดงหน้าเวทีต่างๆนะครับเรียนรู้ได้เยอะขึ้นทุกวันเรียนรู้ทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยน้องจะเก่งนะครับเนาะ แล้วบาดนี้ก็คือเรื่องต่อมาก็คือ น้องเมื่อวานนี้น้องใส่ชุดสวยงามมากนะครับเป็นชุดสีแดง เป็นชุดสีแดงที่บ่าวชลเมืองแล้วโอ้ชุดนี้งามเข้ากับน้องดีแล้วก็ น้องก็ แสดงได้อย่างสุดความสามารถของน้องนะครับแล้วก็บอกง่ายๆก็คือว่าแสดงดีเมื่อคืน นะครับเรื่องต่อมานี่ว่าสิมาเว้าในคลิปนี้แต่จะเก็บไว้ให้ในคลิปหน้าเพราะว่าเรื่องหยังพี่น้องก็หลายๆคนก็อยากรู้นะครับว่า ตกลงแล้วนะครับมาไล่ของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ชาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ละคน ได้จังได้เท่าใดจังซี่บ่าวชลก็จะมาพูดคุยกับ FC แฟนคลับในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้บ่าวชลก็บอกแต่เรื่องเปิดฤดูกาลวันแรกนะครับหนึ่งหลักก็คือที่งานแข่งเรือยาวจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะครับที่อำเภอกมลาไสยตรงนี้ผมอยากให้ FC แฟนคลับไปร่วม เป็นสักขีพยานกันแล้วกันเนาะไปร่วมเบิ่งว่าโอ้นี่ระบบเพิ่นว่าเพิ่นอันนี้แล้ว นะอันนี้อย่างดีแล้วสมมุตินะครับว่าไม่มีอะไรผิดพลาดเลยผมก็เพราะว่าภาวนาอย่าให้ผิดพลาดอย่าให้มีอุบัติเหตุคือเมื่อวันที่23นะครับตรงนี้เลยก็คือว่า จะ เป็นครั้งแรกที่ บ่าไอ้เสี่ยนนท์มันก็บอกว่านี่ว่าลำโพงที่เพิ่นเอามาเสริมสองข้างเนี่ยนะครับเพิ่นบ่เคยฟังเสียงมาก่อนนะครับบ่เคยฟังเสียงแบบเต็มเต็มเต็มที่มาก่อนเพิ่งจะมาได้ฟังเมื่อวันที่ 23ของพ่อแม่พี่น้องนี่แหละนะครับมื้อนี้ก็ เป็นวันแรกที่จะได้ฟังกันเต็มที่นะครับถ้าแม่นอยากได้ฟังแบบ คักอีหลีก็คือไปหน้าเวทีเลยครับ 2 ดูที่ออนไลน์หรือว่าดูที่ ไลฟ์สดของเพิ่นนะครับเพราะว่าระบบมันจะแจ่มเสียงชัดกว่าไลฟ์ ทาง YouTube หรือว่าทางที่เพิ่นไลฟ์ทางโทรศัพท์นะครับระบบเสียงก็จะบ่ดีปานใดแต่ก็พอแก้ขัดได้อยู่ <laughs> นะครับก็ถือว่าถ้าแม่นอยู่ในมุมที่เหมาะๆนะครับในการไลฟ์หรือว่าทำคลิปYouTube นี่ถ้าอยู่ในมุมที่เหมาะๆเสียงบ่ย้อนเสียงบ่หยังจังซี่หรือว่าบ่ไกลแฮงบ่ไกลแฮงนี่เสียงจะโอเคเหมือนกันนะครับโทรศัพท์ก็ สามารถที่จะถ่ายได้เสียงชัดคือกันภาพชัดเสียงชัดได้กันแต่ว่าจะไม่เฉียบคมจะไม่คมชัดเหมือนกับ กล้องที่เพิ่นมีราคาสูงๆนะครับเนาะเป็นกล้องถ่ายสด จริงๆทั้งระบบแสงสีเสียงระบบ ออนไลน์เพิ่มแบบว่าว่าง่ายๆคืออินเทอร์เน็ตน่ะคมชัดมากระดับ 4K นะครับก็อยากให้พี่น้องที่ไปเมืองแข่งเรือยาวที่จังหวัดกาฬสินธุ์หรือว่าที่อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ในวันนี้นะครับก่อน พี่น้องเมืองแข่งเรือยาวจบแล้วก็บ่อยากให้พี่น้องกลับบ้านเนาะครับเนาะบ่ทันอยากให้กลับบ้านอยากให้เมือง น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ บอสโจแล้วก็ชาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ทำการแสดงเป็นงานแรกในปี 66ถึง67 นี้นะครับเนาะอย่าลืมว่างานนี้จะอลังการแน่นอนถ้า FC แฟนคลับไปให้กำลังใจล้นหลามนะครับแล้วก็เป็นงานเปิดตัวเป็นอะไรทุกอย่างคืองานแรกแรกแรกทุกอย่างเลยครับ เป็นงานแรกของวง ในปีนี้เป็นบุญแข่งเรืออาจจะเป็นบุญแข่งเรือปีงานแรกของจังหวัดกาฬสินธุ์เลยก็ว่าได้จังซี่นะครับ ก็ไปเป็นสักขีพยานซอยกันว่า นี่สุดยอดอีหลีสุดจัดจริงๆอย่างที่ เพิ่นได้ว่าไว้โอ้คักอีหลีเด้อน้องอุ๋งอิ๋งคักอีหลีเด้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงจังซี่นะครับขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่านที่มารับชมคลิปของบ่าวชลคนเขมราฐนะครับคลิปนี้บ่าวชลลาพี่ลาน้องไปก่อนสวัสดีครับ